สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กไม่ทน ถามกลับทันที แบบนี้ หลังโดนแซะด่าไม่เลิก หน้าแตกอีกตามเคยปาดมันเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ล่าสุดนะครับทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นก็ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นทางเพจสบายดีทอล์กนะครับพี่น้องแล้วก็แอนเพจสบายดีทูเดย์นะครับเพิ่นก็สิมีเพจ ทั้งสบายดีทอล์กแล้วก็สบายดีทูเดย์นะครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์คลิปนะครับแชร์คลิปของทางบอสบิ๊กนะครับที่เพิ่น ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับจากเพจสบายดีทอล์กนะครับและเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เอฟ ซี สามารถเข้าไปให้กำลังใจได้เด้อครับผมนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับตอบแล้วนะไม่จัดงานวันเกิดให้ลูกกี่โมง แฮชแท็กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับก็คือประเด็นเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับทางบอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้ออกมาไลฟ์สดนะครับเพื่อพาดูสถานที่นะครับเรียกได้ว่าสวยหรูอลังการเลยนะครับที่เพิ่นสิจัดงานวันเกิดนะครับให้ลูกๆในค่ายเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับเป็น ก้องวายุ น้องซีแกมนะครับพี่น้องประมาณนี้พี่น้องที่เพิ่นสิจัดงานวันเกิดนะครับให้ทีมงานให้ลูกลูกในค่ายโตเกียวมิวสิกบัดที่นี่นะครับ ทาง เอฟ ซี นะครับกับบ่ฮู้ว่า เอฟ ซี ฟังใดล่ะครับพี่น้อง นะครับพอเห็นนะครับว่าบอสบิ๊กสิจัดงานวันเกิดแม่นบ่ครับให้ทีมงานให้ลูกๆในค่ายโตเกียวมิวสิกก็เข้าไปแซะไปว่าเนาะครับพี่น้องไปแซะว่าจัดให้แต่คนอื่นนะครับทำเป็นอลังการเลิศหรูอลังการประมาณเนี่ยพี่น้องบัตรลูกเจ้าของคือบ่จัดคือบ่เห็นจัดให้ลูกเจ้าของว่าซั่นครับพี่น้อง จักหลุดมาแต่ใส่เนาะครับบอสบิ๊กแล้วก็ ซัดกลับเลยครับพี่น้องนะครับ ไม่จัดให้ลูกกี่โมงบอกซิว่าซั่นบ่จัดให้ตอนใดว่าซั่นพี่น้องนะครับเราก็เลยบอกว่า เราไปจัดงานวันเกิดให้ลูกพูนว่าซั่นอยู่สิงคโปร์อยู่ต่างประเทศพูน นะครับพาบินไปต่างประเทศเบิดไป สามสี่ แสนพูนบ่จัดจังไดว่าซั่นไม่จัดกี่โมงบอกมาซิไอ้บ้าว่าซั่นครับพี่น้องเราก็เว้าบ่ได้แบบว่าด่าคำหยาบหรอกแล้วก็ว่าไอ้บ้าประมาณนี้นะครับพี่น้องบ่จัดได้จังไดเนาะครับเพิ่นถึงลงคลิปถึงไลฟ์สดพี่น้องเนาะครับ แล้วบัดนี้บอสบิ๊กเราก็เลยว่า นะครับสำหรับบอสบิ๊กแล้วนะครับมันคนละ taste นะครับก็คือว่าความ taste ก็คือรสนิยมแหละครับพี่น้องก็คือความมักความชอบว่าง่ายๆระดับบอสบิ๊กเวลาสิจัดงานหรือว่าสิเฮ็ดอีหยังให้ลูกน้องในค่ายหรือว่าให้ลูกๆแล้วนะครับมันต้องเลิศหรูอลังการนะครับอย่างของน้องนาริตะแล้วพาไปจัดงานวันเกิดอยู่สิงคโปร์พุ่นพี่น้องนะครับแล้วความหมายเราก็ว่าถ้าเราสิจัด นะครับวันเกิดนะครับ มันต้องเลิศหรูมันต้องอลังการนะครับบ่แม่นว่าไปตะแลกแตกถึงแตกถึงนะครับความหมายแล้วนะครับพี่น้องต้องจัดแบบว่าให้เลิศหรูอลังการไปเลยประมาณนี้นะครับ ระดับบอสบิ๊กแล้วถ้าได้ทำต้องทำให้เลิศหรูต้องทำให้ใหญ่ประมาณนี้ ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เข้าไปแซะบอสบิ๊กว่าไม่เห็นจัดงานวันเกิดให้ลูกเลยบอสบิ๊กฟาดกลับทันทีนะครับนะครับผมพาไปจัดถึงต่างประเทศหมดไป สามสี่ แสนพุนนะครับพี่น้อง ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมพี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ